ฝากความไปหาแพ้วพราวแสงทองแน่ แต่เศร้าเชกกับพากันล้ำเรืองแล้วล้ำเรืองเลยเรื่องมือนี้มูตูสิพากันล้ำสิ่ง
มาแล้วไหว้พระแล้วพี่น้อง
แม่นอยู่ อันบ่มีคณะมาเล่นฟรีนี่กูว่าคนนี่บ่มีทีมสิอยู่
ไหว้พระแล้วแล้วค่ะพี่น้อง ทางเวทีแสงทองฟินแลนด์กำลังล่องเครื่องแล้ว เพิ่นล่ำเรื่องเฮาล่ำสิ่งพะนะ เออพนาบอกว่าให้เพิ่นล่ำเรื่องให้เฮาล่ำสิ่ง <laughs> เอายาวบัดนี้ ยาวแล้วทางนั้นยาวแล้ว
เออ แม่นอยู่ไอ้
วันนี้เราได้เอา ให้หนูจัดไปว่า ประทะเสียงอีสาน ให้สาม
มื้ออื่นได้ก็สิไปแล้วเช้ามื้ออื่นได้ก็สิกลับบ้านมื้อนี้ก็บ่ได้กลับมัน เพราะกัน
หามาทุ่มอะไร
เออเราทุ่ม เอาลำซิ่งกันก่อน แม่น เอาลำซิ่งล่ะเขาประกาศเลยมื้อนี้ใจเกินร้อยสิลำซิ่งหมู่สูลำเรืองเลย
<laughs> ให้เพิ่นลำเรื่องให้เฮาลำสิ่ง
สิริชัยแสง
เออ
เอาไม้ไม่ไอ้เบาเนี่ย
มื้อนี้บอยแสงทอง
แสดงว่าจองไฟบินไปกลับซุมื้อแล้วมั้งคะ
แพ้ภาพใจเกินร้อย
เออ
บอยสิริชัยแสง
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8โหลทดสอบ ฝากความไปหาอีแพ้วข้าวเนี่ยสิวะ ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8โหลทดสอบ ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8ครับ เสียงจากเวทีทำการแสดงสุดยอดคอนเสิร์ตลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อย ลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นจากจังหวัดมหาสารคามครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณพระประแดงโปรโมชั่นครับ โปรโมเตอร์ใจใหญ่ใจดีที่ดูแลหมอลำใจเกินร้อยโดยดีมาโดยตลอด ขอขอบพระคุณเจ้าของสถานที่ ตลอดจนถึงท่านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีส่วนอนุญาต ในการจัดคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้ครับ เป็นคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์หมอลำใจเกินร้อยปะทะแสงทองฟินแลนด์ ฝากความไปหาแพ้วพราวแสงทองแน่
โอ้จัน
ห้องตอบแล้วทางคุณ
ตั้งแต่เศร้าเชกกับพากันล้ำเรืองแล้วล้ำเรืองเลยเรื่องมือนี้มูตูสิพากันล้ำสิ่ง
ส่งเสียงมาเถอะแม่เนาะทางคุณแบบที่นี่
เออ
สูสู สูมากันล้ำมูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมูตูสิพากันล้ำสิ่ง
เดาเป็นที่บ่
ซ่อมเดามาตั้งแต่ปี4หมดเด้อสิบอกให้ อันนี้ย่อมแพ้พยาบาลฟินแลนด์อยู่ ข้างนี้เราเอามีแห้งบ่ได้เดาเอาลูกข้างนั้น
ห้องขามสังกะสีแล้วพี่น้อง
หัวหน้าทางคนถือไม้มาพี่รถ
มั่งสังกะสีออกหากันปะเนี่ย
ขันมันบังสังกะสีอยู่ถือไม้มาหามุตูโลเดอสูง
นกนานมือเนี่ย
วันละพี่น้องแต่ขนาดเริ่มต้น
ครับพี่น้องครับพี่น้องนะฮะนาเวทีเข้าสู่สถานบันเทิงวันนี้นะครับเป็นคอนเสิร์ตครั้งพิเศษนะครับคอนเสิร์ตประวัติศาสตร์ต้องบันทึกนะฮะ
มาเด้อจ้ามามาค่ะพี่น้องระยองค่ะ
ความทรงจำและก็ความรู้สึกดีๆในวันนี้ครับพี่น้องแฟนติ้งแฟนหมอลำของแสงทองฟินแลนด์หมอลำใจเกินร้อยก็ดีนะครับก็ต้องโอเอลังเลใจที่หน้าเวทีรีบเข้า